เพื่อนๆคะการที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยค่ะเราจะต้องเปลี่ยนให้มันลึกเข้าไประดับจิตใต้สำนึกของเราเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ความคิดความเชื่อสิ่งที่เรา memory ไว้ในส่วนลึกของจิตใจของเราบางครั้งเพื่อนๆทำอะไรเดิมๆเหมือนเดิมเพื่อนๆไม่รู้หรอกเพื่อนๆรู้สึกว่ามันก็ดีๆอยู่มันก็ทำเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีบางครั้งที่เป็นเรื่องดีเพื่อนๆก็ทำประจำสม่ำเสมอเพื่อนๆก็จะเป็นคนดีน่ารักแบบนั้นนะคะแต่มันก็จะมีบางเรื่องที่เพื่อนๆรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆไม่ได้อยากทำ แต่ว่าทำไมวะร่างกายมันพาไปทำทำไมวะหักห้ามใจไม่ได้สักทีเพื่อนๆขามันมีชุดความเชื่ออยู่ชุดหนึ่งนะคะที่มันฝังลึกฝังแน่นจุดที่เขาอยู่เขาเรียกว่ามันอยู่ในระดับจิตใต้สำนึกของเพื่อนๆค่ะดังนั้นการที่เพื่อนๆจะเปลี่ยนแปลงภายใต้จิตใต้สำนึกของเพื่อนๆพี่ปุ้ยจะบอกกับเพื่อนๆว่าเพื่อนๆจะต้องทำอะไรที่เพื่อนๆปรารถนา เพื่อนๆจะต้องรู้ว่าชีวิตของเพื่อนๆเพื่อนๆต้องการอะไรสิ่งที่มันฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกของเพื่อนๆบางครั้งเพื่อนๆไม่รู้ตัวว่าเขาฝังอยู่ตรงไหนในร่างกายในจิตใจของเพื่อนๆเขาจะออกมาเมื่อเหตุการณ์สถานการณ์ภายนอกมันไปสอดคล้องหรือคล้ายๆกับสิ่งที่เขา memory ไว้ดังนั้นเพื่อนๆจะต้องแก้ไข ที่ระดับจิตใต้สำนึกของเพื่อนๆดีตั้งแต่เนื้อในร่ำรวยมั่งคั่งตั้งแต่เนื้อในทะลุออกมาถึงข้างนอกของเพื่อนๆเลยค่ะสิ่งหนึ่งที่พี่ปุ้ยแนะนำว่าเพื่อนๆจะจับว่าอะไรอยู่ในจิตใต้สำนึกของเพื่อนๆได้ดีที่สุดก็คือการหัดฝึกสติค่ะ ฝึกสติฝึกเจริญสติฝึกทำสมาธิหรือเพื่อนๆจะทำวิธีไหนอะไรก็ได้ที่ให้พลังการรู้เนื้อรู้ตัวและพลังแห่งการโฟกัสผลลัพธ์ของเพื่อนๆมันทำงานได้อย่างเต็มที่เพื่อเพื่อนๆจะได้เลือกได้ว่าฮัลโหล คุณออกมาอีกแล้วสิ่งที่ฉันไม่ได้ต้องการฉันไม่เอาคุณแล้วนับตั้งแต่บัดนี้ไม่ต้องออกมาแล้วนะจ๊ะคนดีของฉันหรือฮัลโหลเธอเป็นสิ่งที่ดีมากๆฉันจะทำตามนี้ค่ะเพื่อนๆจะต้องมีสติที่จะเลือกจะต้องมีสติที่จะควบคุมมันให้ได้แล้วถ้าเพื่อนๆทำประจำสม่ำเสมอเพื่อนๆก็จะเติมสิ่งที่เพื่อนๆปรารถนาให้ไปแทรกแซงหรือแฮกสมอง ในสิ่งที่เพื่อนๆไม่ต้องการแต่สิ่งนี้เพื่อนๆจะต้องมีสติจับให้ได้จับให้ทันและต้องทำมันอย่างสม่ำเสมอด้วยความตั้งใจจริงค่ะ